กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ คนใต้กำลังทอดทิ้งประชาธิปัตย์ ภายใต้ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยผูกขาดมายาวนานจนเคยเชื่อว่าพรรคของตัวเองส่งเสาไฟฟ้าลงคนใต้ก็ยังเลือก กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ แม้ครั้งที่แล้วจะส่งผลสะท้อนไปยังพรรคประชาธิปัตย์ระดับหนึ่งแล้ว แต่เชื่อว่าครั้งต่อไปจะได้ที่นั่งน้อยลงกว่าเดิมอีกการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์เสียที่นั่งในภาคใต้ ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง คือชนะสสเขตเพียง ยี่สิบสอง ที่นั่ง จาก ห้าสิบ ที่นั่ง ขณะที่พรรคพลังประชารัฐได้สสไป สิบสาม ที่นั่ง พรรคภูมิใจไทยได้ไป แปด ที่นั่ง และพรรคประชาชาติได้สสในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนไป หก ที่นั่ง ส่วนอีกหนึ่งเขตที่เหลือเป็นของพรรครวมพลังประชาชาติไทย โพลนิด้าล่าสุดที่สำรวจคนนครศรีธรรมราช เป็นโพลที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนนครศรีธรรมราชอย่างชัดเจน แม้ตัวบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรี บุคคลที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคนนครศรีธรรมราชจะเลือกสสเขตของพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ที่น่าประหลาดใจมากคือคนนครศรีบอกว่าพวกเขาจะเลือกบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง นั้นพรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งสสที่ลงนครศรีธรรมราชเลย เข้าใจว่าน่าจะเปิดทางให้พรรคไทยรักษาชาติลงสมัคร แต่พรรคถูกยุบเสียก่อน แต่ก่อนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถช่วงชิงสสใต้ได้เลย และผู้สมัครของพรรคก็ได้คะแนนน้อยมาก เป็นไปได้จริงๆหรือที่นิด้าโพลบอกว่าคนนครศรีธรรมราชจะเลือกบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งทั้งที่พรรคนี้ไม่เคยมีที่นั่งสสเลยในนครศรีธรรมราช และคนนครศรีธรรมราชหันมานิยมพรรคเพื่อไทยได้อย่างไร เป็นคำถามว่านี่เป็นผลสำรวจที่ถูกต้องแท้จริงหรือ หรือว่าคนนครศรีธรรมราชแกล้งหลอกผ่านโพล แต่เมื่อดูโพลอย่างละเอียดจะเห็นว่าเมื่อถามถึงบุคคลที่คนนครศรีธรรมราชจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งประชาชน ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติ อันดับสอง ประชาชน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทย อันดับสาม ประชาชน สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่ายังคงหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสี่ ประชาชน แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกล อันดับห้า ประชาชน เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์ จะเห็นว่าคะแนนของอุ๊งอิ๊งจากพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับสองเหนือกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์เจ้าถิ่นมาเป็นอันดับห้านายจุรินทร์ยังแพ้นายพิธาจากพรรคก้าวไกลด้วย และเมื่อดูสสที่คนนครศรีธรรมราชจะเลือกแม้พรรคประชาธิปัตย์จะมาเป็นอันดับหนึ่งแต่สูสีกันมากกับพรรคเพื่อไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติผลสำรวจคนนครศรีธรรมราชมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งประชาชน ยี่สิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อันดับสองประชาชน ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับสามประชาชน ยี่สิบเอ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติแต่เมื่อถามว่าคนนครศรีธรรมราชจะเลือกพรรคไหนเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นอันดับหนึ่งแต่สูสีกับพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมไทยสร้างชาติมากอันดับหนึ่งประชาชน ยี่สิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับสองประชาชน ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อันดับสามประชาชน ยี่สิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังมีคะแนนนำในการเลือกตั้งสสเขตแต่ก็นำไม่ห่างและสะท้อนว่าคนนครศรีธรรมราชมีทัศนคติต่อพรรคเพื่อไทยที่เปลี่ยนไปมากถ้าผลสำรวจนี้ถูกต้องแม่นยำไม่ถูกคนนครศรีธรรมราชแกงส่วนตัวผมยังไม่เชื่อนะครับว่าคนนครศรีธรรมราชจะเลือกสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งจริงๆในการสำรวจของนิดาโพลต่อคนใต้ทั้งภาคในเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็มีผลที่น่าประหลาดใจแม้คนใต้จะเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่ แต่อันดับสองร้อยละ สิบสามจุดสองสี่ ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารอันดับสามร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดเก้า ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับสี่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองสี่ ระบุว่าเป็นนายพิธาอันดับห้าร้อยละ หกจุดหนึ่งสี่ ระบุว่าเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทและอันดับหกร้อยละ ห้าจุดเก้าห้า ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์จะเห็นว่านายจุรินทร์แม้จะขายความเป็นคนใต้และขายพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นพรรคของคนใต้แต่คะแนนส่วนตัวของคนใต้มีความนิยมในตัวนายจุรินทร์น้อยมากๆตามหลังอุ๊งอิ๊งจากพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่านายจุรินทร์นั้นไม่มีจุดขายแม้แต่คนใต้ก็ยังไม่ให้ความนิยมการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นบทสุดท้ายที่จะพิสูจน์บทบาทของนายจุรินทร์แต่หลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์จะทำอย่างไรให้คนใต้กลับมานิยมพรรคประชาธิปัตย์ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะวันนี้ความผูกพันของคนใต้กับพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเหลืออยู่แล้วขาดนายไตรรงค์สุวรรณคีรีต้นตำรับคนใต้ขนานแท้ก็ยังทิ้งประชาธิปัตย์ไปอย่างไม่มีเยื่อใยเลยถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้คนภาคใต้เปลี่ยนแปลงไป ก็น่าจะมาจากการที่คนใต้จำนวนไม่น้อยพูดว่าแม้จะเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดแต่มองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงภาคใต้ไปในแนวทางที่ดีขึ้นเลยถนนหนทางไปสู่ภาคใต้น่าจะเป็นถนนที่แย่ที่สุดแม้ว่าวันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้เกิดจากยุคสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์มีอำนาจตอนที่นายชวนหลีกภัยกล่าวว่าสมัยที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นรัฐมนตรีคมนาคมนอกจากไม่ทำถนนให้แล้วยังไม่ซ่อมถนนให้ด้วยก็มีคนถามว่าแล้วสมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลทำไมไม่ทำสมัยก่อนคนภาคใต้ชมชอบนักการเมืองจากประชาธิปัตย์เพราะส่วนใหญ่เป็นขุนพลที่มีฝีปากกล้าแต่ความชอบนักการเมืองของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนแปลงไปแล้ววันนี้พรรคประชาธิปัตย์ขายฝีปากไม่ได้แล้วทุกพรรคก็มีขุนพลที่มีฝีปากคมเข้มเหมือนกันแต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องคิดนโยบายและลงมือทำให้เห็นผลสำเร็จด้วยผมกำลังหวาดหวั่นแทนพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าถ้าคนใต้เลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์แบบที่คนกรุงเทพเคยทำในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง คือทิ้งพรรคประชาธิปัตย์ไปเพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกด้วยการลงคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์จะมีชะตากรรมที่น่าวิตกอย่างยิ่งหากได้สสภาคใต้น้อยกว่าที่คาดเพราะสสภาคอื่นของพรรคประชาธิปัตย์ก็ทิ้งพรรคไปจนเกือบหมดแล้วผมถึงเขียนถึงพรรคประชาธิปัตย์หลายครั้งโดยไม่ได้มีอคติอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์นอกจากจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นของพรรคการเมืองนี้และเสียดายที่พรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นพรรคของเหล่าปัญญาชนคนก้าวหน้าที่เคยมองพรรคการเมืองนี้ว่าเป็นพรรคการเมืองที่เป็นความหวังเมื่อเทียบกับพรรคการเมืองอื่นแต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นเลยหรือกระทั่งพูดได้ว่าหาความโดดเด่นหรือจุดขายที่จะไปสู้กับพรรคอื่นเขาไม่ได้เลยขอให้บทความนี้เป็นสารที่ส่งไปถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วกลายเป็นแรงบันดาลใจที่จะกู้วิกฤตของพรรคกลับคืนมาให้ได้นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของพรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ